สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องหมาไปประจำที่นะคะ เพราะเราจะต้องเปิดประตูใหญ่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เขากำลังนอนแบบนี้แหละค่ะ มันโถประจำที่เร็ว ลุกไปประจำที่เร็ว เร็วๆเข้า อ้าวเดินไปเร็ว ประจำที่เราตรงไหนไปเร็วๆเข้า ไปเลยประจำที่ มาเร็วนี่ มาตรงนี้เลย นะคะ ไปตรงนู้นก็ได้ มานี่นะคะ เฉาก๊วยประจำที่ด้วย ประจำที่แล้วเรามานี่มาประจำที่นะคะ มาเฉาก๊วยมาประจำที่ ค่ะ เราก็จะล็อกเขาอีกนะคะนะค่ะ นั่นมาประจำที่นะคะ เรียกว่า ประจำที่นะคะ ประจำจุดประจำที่นะคะ เขาก็จะมาให้เราล็อกนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องทะเลาะอะไรนะ มาประจำที่ไม่ต้องหือเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียกเขาวิ่งมาประจำที่ค่ะ เขาจะรู้หน้าที่ค่ะ นี่เขาจะรู้หน้าที่นะคะ หน้าที่นะคะ ประจำที่เดี๋ยวแม่ไปเปิดประตูก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นคลิปของน้องหมาประจำที่นะคะ รู้หน้าที่ไม่ต้องเดินเดี๋ยวแม่ปล่อยไป แม่จะไปเปิดประตูนะคะ ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ น้องเฉาก๊วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ น้อง มันโถประจำที่นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ